กระอักกระอ่วนมวนท้อง เมารถ เมาเรือ เมาเครื่องบินนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าอะไร ไปดูกันค่ะ เมารถนะคะ เมารถ ภาษาอังกฤษเรียกว่า car sick car sick นะคะ แปลว่าเมารถนะคะ I am car sick แปลว่าเราเป็นคนเมารถนะคะ เป็นคือเมารถประจำอะแต่ถ้าเราจะบอกว่า คือนั่งอยู่ในรถเนี่ยอยู่ดีๆ เราไม่ได้เป็นคนเมารถประจำแต่วันนั้นบังเอิญว่าทำไมรู้สึกเมารถเนี่ยเราก็จะบอกว่า I get car sick I get car sick นะคะ เหมือนกันค่ะ เมาเรือ ภาษาอังกฤษคืออะไร เมาเรือคือ seasick seasick นะคะ sea ที่แปลว่าทะเล sick ที่แปลว่าป่วยไม่สบายนะคะ seasick แปลว่าเมาเรือนะคะ ก็เช่นกัน เมาเรือถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนที่ขึ้นเรือไม่ได้เลย ขึ้นแล้วเมาประจำเลยก็บอกว่า I'm seasick I'm seasick นะคะ หรือในวันนั้นเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเมาเรือนะคะ เป็นคนเมาเรือ แต่ว่าวันนั้นบังเอิญรู้สึกเมาเรือทำไมอยู่ดีเมาเรือขึ้นมา ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นแล้วก็บอกเฮ้ย I get seasick I get seasick นะคะ คำต่อไปคือคำว่า เมาเครื่องบิน เมาเครื่องบินคืออะไร เครื่องบินก็คือ air เนาะ ก็จะเป็น air sick air sick นะคะ เมาเครื่องบินว่า air sick นะคะ ก็เหมือนกัน คนที่ขึ้นเครื่องบินแล้วเมาเครื่องบินประจำเนี่ย เป็นกิจวัตรประจำเลยก็เรียกว่า I am air sick I am air sick นะคะ เป็นคนเมาเครื่องบินนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คนที่เมาเครื่องบิน แต่บังเอิญว่าวันนั้นไปขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเครื่องบิน flight นั้นเที่ยวนั้นอะเมาเครื่องบิน เราจะพูดว่าไงคะเออแล้วถ้าคุณเป็นคนที่เมาทุกอย่างค่ะ รถเรือเครื่องบินเมาหมดเลยนะคะ จะพูดว่ายังไง motion sickness motion sickness I am a motion sickness I am a motion sickness นะคะ ก็คือฉันเน่ยเป็นคนที่เมาทุกอย่างเลยค่ะ เมารถเมาเรือเป็นคนที่sensitive นะคะ กระอักกระอ่วนมวนท้องยังไม่ได้เลย ไปต่อกันคลิปหน้าค่ะ ต่อจากคลิปเมารถเมาเรือนะคะคำว่ากระอักกระอ่วนมวนท้องภาษาอังกฤษคือ butterflies in my stomach or butterfly in my tummy นะคะ butterfly ก็คือว่าผีเสื้อนะคะ in my stomach stomach แปลว่ากระเพาะอาหาร tummy ก็แปลว่ากระเพาะอาหารได้เช่นกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ I get car sick and have butterfly in my tummy.
ประโยคนี้ก็จะบอกว่า อ่ะฉันรู้สึกเมารถอะแล้วก็รู้สึกมวนท้องอะมวนท้องกระอักกระอ่วนไม่สบายท้องอะ ตัวอย่างประโยคที่ใช้กับอาการประหม่าตื่นเต้นนะคะ เช่นการขึ้นพูดบนเวทีนะคะ เราจะบอกว่า I'm nervous. I have the butterfly inside my tummy. ประโยคนี้ก็จะแปลว่า เฮ้ย ฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ฉันรู้สึกแบบ กระอักกระอ่วน ฉันรู้สึกมวนท้องอะไรอย่างนี้นะคะ หรือใช้กับอาการกลัวนะคะ ฝรั่งเวลากลัวเนี่ยจะชอบอ้วกแตกอ้วกแตนใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า I'm scared. I have the butterfly in my tummy. ก็แปลว่าฉันกลัว ฉันกลัวจนตัวสั่น ฉันรู้สึกกระอักกระอ่วน ฉันรู้สึกมวนท้องมาก ไม่สบายท้องอะไรอย่างนี้ สุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับรักโรแมนติกก็ใช้การอาการมวนท้องได้เช่นกันนะคะ ก็ประมาณว่า I always have the butterfly in my tummy when I'm think about him นะคะ ก็ประมาณว่าฉันรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนเขินอายมากเวลาฉันคิดถึงเขาอะไรเงี้ยนะคะ หรืออาจจะแบบว่าหนุ่มน้อยไปเจอสาวที่ตัวเองกำลังปิ๊งอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็เขินมากนะ แล้วก็จะวิ่งหนี แล้วก่อนจะวิ่งหนีก็จะบอกว่า oh I have butterfly in my stomach นะคะ แล้วก็วิ่งหนีจุดๆๆๆไปอะไรเงี้ย ประมาณวิ่งหนีอายอะไรเงี้ยนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน